คนสวยสบายดีพี่น้อง อุ้ย คนสวย
ดูยาก่อน
ใส่สูทป่าชื่อหายพี่น้องอ่ะเฮียงกัน
สบายดีก่อน สบายดี นี่สบายดีนะบ่เห็นบ่นี่
ไม่ใช่ลูกสบายดี
สบายดี
สบายดีอ่ะพาพาน้องสบายดีนะลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดี สบายดีก่อนใครจะไปนะ
สบายดีนะแม่แล้วหมามันโต๊ด
ไว้ไว้
หมามันโต๊ดมันกิน
สบายดี
เหม็นบ่จัก
ปุ๊ด เลย
สบายดี
เหม็นโต๊ดตัวเอง
อีร้อยมันใส่สีชมพูมันขึ้นเนาะ
เหม็นแม่เลย
สิไปเล่นสไลเดอร์พี่น้องชุดโตสิไปใส่
ไม่รีบสิเด้
อีบ่ได้ใส่สูทใหม่เพราะว่าไปเต้นก็เยอะเยอะซื่อไอ้หม่ำเนี่ยมันบ่มีสูท
นี่ตีนบ่เป็นตะเห็น
สอนสองผู้ได้หมอ
อืม
เอียนี่ตีนมือตีนจะเป็นอันหนึ่งเนาะ
มือตีนสอยบ่ใช่จะเกิดคนเลยจ้ะ
ว้ายมันจะเอาไปยังไง ไปไปถอด
บ่ได้ให้หยังเนาะ ปะ
ใช่
ไปเนี่ยอันนะเอาลูกก่อนไปเนี่ย
ปะ
ไปก่อน
เอาอีกเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาก่อน แพรมันก็ดีอยู่ได้พี่น้องเลยนี่แหละแพรดีกว่าหมู่ ตัวหนึ่งน่ะสูงมันจะเป็นแข็งๆเฮาบ่เอาอันนี้สูงมันออกสูงมันออกนุ่มๆอันนี้ มันกุมสตาร์ทรถว่าสั่นอันนี้ คนสวย ตกรถได้คนสวยอย่าบ่ได้ขี่ฮอดสไลเดอร์เนาะ มาไว้เนี่ยโอ้ดูนะ ไปห้ามคอยขี่ไปก่อน
ตกอันนี้แหละขนาดสุด เปิดกระแจเปิดกระแจ เปิดกระแจก่อนนี่ สตาร์ทมานี่ สตาร์ทรถนี่ บีบ บีบมันวันติดบีบแจสตาร์ทเองลูก
ก่อนนะ
โอ้
ไปพี่น้อง
จับพี่ลูกจับดีๆ
พาเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์
จับรถพี่ลูกจับรถ
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ไปตะเวนไปคำบ่ได้ ได้แนมไปเห็นเขาเปิด
จับจับรถนี่จับรถนี่ ลงมาเล่นสไลเดอร์เนี่ย
<laughs> แองกะซี่ นั่นนั่นนั่น ไม่ใช่ยาย
ว่าลมมันบ่ไหวแล้วโอ้ บ่ได้ยั่งนะแท้
บอกว่า
ลมนะ บ่ไหวแล้วโอ้
ป้าโถมันเห็นนะฮะ หูอู้อู้มัน ลูกเจ้าหนะใจจักตุกจักตะ ใจ
ได้เจ้า
เอามามาอันนั้นก็บ่ได้ มาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ย เงินกับบ่มีโอ้ยไผได้สิให้ขึ้นนั่นน่ะเนาะมายังได้น่ะโอ้ยโอ้ย
เอาเวียนนี่นี่
ไปเลยเฮ้ยลูกเจ้าอยากลงนะ
มาขึ้นเท่าไหร่ลูก
จักปีละเท่าใด เก้าบาทบ่ปะ พี่น้อง โอ้ย เฮ้ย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  ใจใจ ชุลมุนขนาดพี่น้อง พากันไปทางไหนเนาะบัดนี้ <laughs> ดื้อพ่อมันที่นั่ง สองพี่น้องโอ้ย
ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
ไปแล้วพี่น้องพอ ไปแล้วพี่น้องก็จะไปทางไหน โอ้ยคือผื่นเถอะเฮ้ย ฮะ ว้าเออ <laughs> คนละเท่าผู้หนึ่งเท่าหาบาทพี่น้องเอ้ย พอบ่แล่นน้ำอยู่พอ ไม่ใช่แหละหม่ำกับอีไม่ใช่แหละ มาหาพี่ละบ้านน่ะ ผู้เดียว <laughs> เล่นพี่น้องเอ้ยเขาไปในในเมื่อกี้นี่เขาตำไหออกมา เล็กหน่อยเนาะแล่นแล้วก็ตำกัน ไปใช้ละบัดนี้ บูมกันไปแหละ โอ้โอ้โอ้ไอ้แล้วเนาะอยู่ห่างกัน <laughs> โคตรพี่น้องมายิ้มกันไปแตกต่างหมูเต้นไปโด่งดงยิ้มอย่าเต้นแห้งไร พี่น้องเอ้ยตึงขนาดเต้นอย่างเดียวแล่นอย่างเดียวจะบ่ได้ผักผู้ สีชมพูผู้พี่น้องดองดอง แล่น ไปพี่น้องที่มันทีมงานบรรณมุงหอบลูกหอบเต้าออกมาเต็มพี่น้อง <laughs> เต้นดองๆอยู่พี่น้อง แต่โคบๆห้วยเฮ้ย
พันตก พันตก
เออ ลงมาแล้วพี่น้องแต่โคบๆลงแล้ว ทางนั้นนางเชยทางไหนเอาเอาเอาจะไปใช้น่ะ
อะไร ฮักกับคุณมองได้นี่ อ้าวนี่ ฮะ คน อุตส่าห์ไปมา กำลังคน
โอ้ยหายป่ะ
ได้จักหน่อยจักหน่อยลูกจักหน่อย
จะได้คนเปิด
ได้นี่
เออหายมาชันนะนี่อันนี้ก็ได้ เอออันนี้ก็เอ้าเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แจกนี้มาโคบโคบพี่น้อง กลับมาเฮือนพี่น้องเอ้ย
ข้างหลัง
เป็นยังอ่ะ
มาว่าไอ้แท้จะไม่เลิกว่ะ
พี่พอได้กินแล้วแหละ
อืม ครับสบายดีพี่น้อง
มาดู อุ้ยจะมาเล่นม่วนเล่นมิ่นเต้นเป็นด่งด่ง
มาคนตกสิถือบ่
อืม
ตกสไลเดอร์เขาก็ปิด
เออ
เขาไหลลงเบิด
เขากระปิดแล้วเลยเขาย่านคนที่เขากินยังเขาสิตาย
บ่กินข้าวบ่จกมุก กินอะไรไปล้างมือ
เสือ
เอ้ยอีหลาเอ้ย ไปเล่นหมักตะลูดมือเดียวหนึ่งก็น่าร้อยขลายลงจ่อย
ไปบวชอีก
แล้วเบิ่งหายอึกกระถึกอยู่เด็กหน่อยนะ
อืม
ดื้อดื้อเลย
ดื้อแม่เอ้ยนี่ก็ดี
แล่นตลอด
เอามาลูก
ใส่
พ่อ
มา
พ่อพ่อ
อืม
พ่อ
โอ้
ถึงมากล่างบ่เป็นไง
นี่พักอันนี้กินกับผลกุ
โอ้ยมือไรบนล่างหรือวะ
หมูเขาป้อนนะ
นี่คุ้มเลยอยู่กินอยู่บ่
มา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 เนี่ย
ค่ะป้าอยู่นั่งนะ
สบายดีพี่น้องโตนขับมากินข้าวอยู่เพื่อน
สบายป้าลูก
อะไรปลาลุงที่ขาดน้ำลูกอีเด้อ
อืม
เนาะ
นั่งค่ะพี่มัด
เอา
อืม
ข้าวชั่วขาวมัน
อืม
จับหนึ่งหนึ่ง
อ่ะฮะ
จับมาแล้วอย่า
เอา
สบายดีปลาลุงไหมลูก
แต่บ้านดิปลาลุงที่ขาดน้ำลูกหมันเด้อ
มาเอาได้ไหมน้อย
จะเป็นหรอวะ
อ้อมเด้อนี่เขาอ้อมเห็นบ่
มันเป็นแต่อยากกลัว
ไม่กลัวเฮา
นางลงนางกินดีๆกินดีๆ มึงมึงมึง
เขามันอยากเขาอยากตีมันเตรียมแหลนเลยมั้ง
แกแกงเอาเวลกินน่ะ
ยอดไปเลย
เอามาแม่แกงหนก
ร่างกันน่ะ
น้องพอจำป้อนอีกมามามา
เรียกปลาทูก่อนเนี่ย พอล่างหม้อ
ไอ้ดีดี
อืม
อืม
อืมไปหายอาจารย์ได้บ่ของลูกเขาเนาะ
บ่แล้ว ของเงินต้นเงิน
เอาเอาตรงเงินนะ
เดี๋ยว นี่
แบ่งกันคนละอัน
กินให้แบ่งให้
อี
เอาไหมลูก
แกงนกเนี่ย
ให้แบ่งให้
ต้นเงิน
ตัวเงินแบ่งให้อืม ตัวเงินคนหล่อ มันเป็นแดงจ้ะของหอกเหรอ
เอากินออกเอากิน
อืม
จับเนี่ยบ่
บายเนาะ
มันได้ป่นเอาเขาอยากจับ
เอาบ่วงนี่เอาบ่
อือฮึ
อ๋อแกงนกอันน่ะ
ว้ายน้อยเดียว
พอขี่จำเอา
จับเมื่อทำป่นตา
ยังหนุก
อืม ตัวใหญ่
หาหมวดเลยนั่งหมวดว่ะ
หมวดสุดยอด
ฮะ โอ้ยคือมันเต็มลึงบ่บ่เด้
อืม
เอ้าเป็นไผดิ
คนอยากก็ไปอมไปเลยเป็ด
เจ้าเจ้ามีผมเหมือนกันเนาะ
โอ้ยังอยู่ดิ
เรื่องนู้นนะมือกู
เป็ดแม่ไปอม
บ่มี
คือไปของที่เหนียวก็กู
เต็มไปดงดงแล้วสิ
โอ้ย
กิน
ไม่ถึง
เขาเมื่อแล้วมันยิ้มมันยอดมันยิ้มแบบ
จักแต่กบโคบแหลนนี่แหลนนี่ไงเบิร์ด
โอ้ย แม่เว้ยเอามือเอามาเนาะ
จัก เขาแหลนเขาแหลนหลัดให้หน้าเมื่อน่ะเลย
ยิ้มมันอื่นนะ
อืมไม่ต้องห่วงเขาดอก
ก็ดีเขาเพื่อนเรา
มามาคืออะไรน้องเขาจ้ะ
เขาบ่ทันได้เก็บ
ยังก็ เขาไปเลยเก็บนะ
เก็บมาสไลเดอร์
เออ
มันถาจนแล้ววงพิษเนี่ยมอน
เขาเก็บแล้ว
เขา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 ผักมาแรงไปเด้อ
เขาเจ้าว่าขนาดขนาดอะไรจังมาถึงที่
คือบทชอบเพลงครับบ่
มันจบมันคุ้มค่าเงินจริงนะ
อืม
ถ้ากับขืนมั่วคิดว่าที่จ้ะ
อืม
เนาะ
มาใหม่ได้วือถึงบ่อ่ะ
อืมเขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าเอิญบอก
บอส
หาย
ยายนี่ระวังง่ายอยู่
โบราณได้ผู้สาวบาทนะ
อืม
ยายนี่เบิ่งคือเราสิเว้าง่ายอยู่ดอกมันคือยายมาเลยนี่บ่
อืม
ขันยายมาห้องบอกเตะหนึ่งย่อม
ครับ
ทักระบอดขอทักบอกดีอยู่ใหญ่เนี่ย <laughs> มาห้องแบบเตะ
เอาดีแล้วเขาจ้างมาขาดตัวเลย ผู้ใหญ่จำหนึ่งบ่อย
นั่นนั่น นั่นนั่น มาหามึง
สมมากกับผสมโพดเลยจ้ะ
ของมัน
มาเอาแม่ละหลัง
ผมนอนแล้วถึงจะห้ามน้ำแล้วค่อยนะ
สมจนหัวเฮ็ดเป็ดไก่
ไม่งั้นเอายังสั่งอ่ะ
ตามเด้อ
ไม่ยาวแล้วตำจะเล่นของเป็นมันเก่า
มันจะตามก้นสู่พ่อใหญ่มันกินอยากไปปาก
อืม จะมาตำไว้อีกกระดอกแจ๊
พ่อใหญ่ก็เตรียมกินน่ะ
ไปอาบน้ำ
ตึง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 
อืม อืม หอมค่ะ
มึงมาจักหรืออาบน้ำนะ
เชเว่กับตัวหนึ่งจัง
ไปนำกันก่อนมาเที่ยวเวอร์กับบนหนึ่งเนาะ
ชื่อว่าไปเฮิงหนึ่งป้า
ไปว่าอยู่เพื่อนก็ยังว่า
คนเป็นอื่นๆนั่นจังแล่นกันแล่นไล่กันน่ะหยอกกัน เล็กหน่อยเป็นอื่นๆก็แล่นไล่หยอกโอ้ยแม่น โอ้โหผู้ใด
ไป
เออจะจีตำกัน
ง่ายเลยนะตามจนพก
ตามอีนาง จนพกหาย
อื
โดดคุบกับผู้ที่ตามผมแก้มเขาอยู่
ม ตำมาจะได้เยอะนะ
ง่ายจำได้
เออ
คือตำมาอยู่
ง่ายจำได้
ง่ายเติมเลย
มันก่อผู้สิซับสู้เลย
จนพกนะเธอก็ได้ เพราะมัน
มียังคือผู้ชาย
มีเล็กหน่อยมันประมาณ ไงกับพวกอีเนี่ย
อืม
อืม
ง่ายกว่าบอกอีมูจักควมนะ
ชูแลนอยู่เบิ่งกันว่าว่ะคนหลายๆช่วยไปแลนในยังว่ะ
เข้ามาได้ปะเนี่ย
มันจักหมอกับแลนหมอกับ
เขากับ
ยางใหญ่
เขากับพวกนี้
กูจะไก่ต้องตายอยู่เนี่ย
อืม
เขาแลนลีไว้
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้นะ
เกิดอุบัติเหตุอยู่ตลาดตีกับไก่
โอ้ย เออ
เพื่อบางทีมันจะห้ามเจ้าหน้าที่
กันบ่อย
ชูมันจักบ่ห้องอ่ะ
มันบอกกันคำบ่ถือเข้าผู้ที่กี่ร้อยพวกเลย
โอ้ย ครั้งที่สามสี่คืนเลย
มึงแน่เด็กน้อยว่ะ
สิบหก
พอกันคลิปหนาพี่น้อง
เลขหกเลขศูนย์กับเลขหก
เนี่ยเนี่ยจูนกับเหลียวหกเป็นแม่
หกนาทีหกนาที
อืม
ฮะกันเลย